สนับสนุนโดย ชมย้อนหลังพร้อมคลิปพิเศษได้ที่แอป เอ ไอ เอส Play และกล่อง เอ ไอ เอส Play Box จี เอ็ม เอ็ม Z Stream ที่สุดแห่งความบันเทิงเหนือจินตนาการ ช็อปสินค้าในสไตล์ศิลปิน ฟิวส์ช็อป ดอท คอม
สวัสดีครับ
อย่าบอกนะว่า
ครับ ผมลาออก
แน่ใจแล้วเหรอ
แน่ใจครับ
คงไม่ได้ทำเพราะประชดฉันเรื่องเมื่อวานใช่ไหม
ไม่ได้ประชดครับ ผมแค่รู้สึกว่าผมไม่มีประโยชน์กับมิลาดอีกแล้ว
ไม่เป็นไร ยังไงองค์กรก็อยู่ได้คริส
สวัสดีครับพี่
มีอะไรหรือเปล่า
ผมมีเรื่องสำคัญครับ
อย่าบอกนะว่า
ครับ ผมอยากมาปรึกษาพี่ก่อน
เธอจะไปกับคริสเหรอ
พอดีมีนายทุนเขาเสนอให้ผมเป็นบก.นิตยสารแฟชั่นผู้ชายครับ
เช ผู้ชายไทยเขาแต่งตัวกันที่ไหนอะ
คือเขาให้โอกาสผมขนาดให้ผมตั้งชื่อหัวหนังสือเลยครับ
ชื่ออะไร
Chase Magazine ครับ C H E Z
เธอก็ดูตัดสินใจมาเรียบร้อยแล้วนะ จะมาปรึกษาพี่ทำไม
คือมันเป็นเรื่องท้าทายสำหรับผมครับ และผมก็อยากมาขอบคุณพี่ด้วยที่ช่วยผลักดันผมมาถึงจุดนี้ครับ
เช เชเนี่ยเป็นมิราจมากที่สุดแล้วนะ
คือผมอยากพิสูจน์ตัวเองครับและผมอยากให้พี่ support ผมเหมือนที่ผ่านๆมาด้วยครับ
เธอเป็นคนเก่ง เก่งมากด้วย พี่คงไม่รู้จะ support อะไรเธอหรอก
พี่โกรธผมไหม
ถ้าบอกว่าไม่โกรธจะเชื่อไหมล่ะ ขอให้เธอโชคดีกับเส้นทางใหม่ที่เธอเลือกเดินแล้วกันนะ เช ฝากบอกคริสด้วยนะ เธอทั้งสองคนต้องเก็บของทั้งหมดออกจากมิราจให้เสร็จภายในหนึ่งชั่วโมง
ครับ
ฮัลโหลค่ะ
ใครอ่ะ
เกียมอีค่ะ
บอกทุกคนด้วยนะว่าให้พร้อมประชุมภายในห้านาที
เออค่ะค่ะ ทุกคนค่ะพี่วาเนสซ่าเรียกประชุมด่วนภายในห้านาทีค่ะ
มันเป็นเรื่องปกตินะมีราชยังอยู่ได้ถึงแม้จะไม่มีผู้จัดการฝ่ายการตลาดหรือช่างภาพแฟชั่น พวกเราทุกคนอยู่ด้วยกันมาสิบกว่าปีแล้ว อย่าอ่อนไหวสิ หรือมีใครคิดจะลาออกตามเชคริสไปอีกไหม ที่พี่จะต้องให้สองคนนี้เก็บของออกไปภายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย เพราะว่าเขากำลังจะออกไปทำงานในสายเดียวกันกับมิราช
พี่เนซ่าคะแต่ว่าเชอะมันไปทำนิตยสารผู้ชายนี่คะ
ถึงจะนิตยสารผู้หญิงหรือนิตยสารผู้ชายก็ตามแต่ถ้าเป็น publisher ทุกอย่างถือเป็นความลับ ก็ขอความกรุณาทุกคนอย่าเอาความลับของมิราชไปบอกคนข้างนอกนะ
ค่ะ
คนนอกในที่นี้รวมถึงเชและคริสด้วย กลับมาที่เรื่องงานของเรา เล็กซู
ครับ
พี่คิดว่าเล็กซูจะต้องขึ้นมาเป็นช่างภาพแฟชั่นแทนคนที่ลาออกไป
ครับ ขอบคุณคุณวาเนสซ่านะครับที่ให้โอกาสผม
แต่มันก็อยู่ที่เธอแล้วนะ ไอ้เรื่องโอกาสที่ได้มาเนี่ยว่าเธอจะแสดงศักยภาพได้มากน้อยแค่ไหน
ครับ ผมจะทำหน้าที่นี้ให้ดีที่สุดครับ
พระทู เขียนจดหมายบอกลูกค้าโดยเฉพาะเอเจนซี่ทุกเจ้านะว่าคริสไม่เกี่ยวข้องอะไรกับมิราชอีกแล้ว และคนที่จะมาดูแลเรื่องโฆษณาและการตลาดแทนคือ
ถึงเวลาแล้วมั้งคะ ที่เมจิจะต้องเข้ามาช่วยงานมาราช
เย้นัทตินกลับมาแล้ว
เป็นไงบ้าง ตูดหมึกตัวแสบ
แสบ
ตอนนี้เข้าใจหรือยังว่าเกษตรประณีตกับเกษตรเชิงเดี่ยวเนี่ยมันต่างกันยังไง
ยิ่งกว่ารู้อีกครับ คุณครูยังบอกผมเลยนะคะว่าผมเขียนโครงงานวิเคราะห์ได้ดีมาก
<laughs> เยี่ยมเลยนี่ อ่ะ ซื้อของมาฝาก
ขอบคุณมากนะคะ
แล้วตรงนี้ถึงไหนแล้ว
ทุกคนออกไปข้างนอกก่อน เชิญคุณเมจินั่งสิคะ
เหนื่อยไหมคะพี่เวเนซ่า
ไม่เหนื่อยค่ะ ปัญหาทุกอย่างก็มีไว้แก้อยู่แล้ว
แต่ยังไงเมจิก็ยังเชื่อในวิสัยทัศน์ของพี่เวเนซ่านะคะ นี่พูดจากใจเลยนะคะเนี่ย
การเปลี่ยนแปลงมันไม่ได้น่ากลัวหรอกนะคะ ที่น่ากลัวกว่าเนี่ย
อุ๊แป๊บนึงนะคะ คุณหานโทรมานะคะ ฮัลโหลค่ะคุณหาน นี่เมจิเพิ่งมาถึงออฟฟิศมาราชเองนะคะ อ๋อค่ะอยู่ค่ะ ได้ค่ะคุณหานอยากคุยด้วยเหรอคะ นี่ค่ะ พี่เวเนซ่าคะคุณหานอยากคุยด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะคุณหาน ค่ะ ไม่เห็นมีปัญหาอะไรเลยนี่คะ เนซ่าเพิ่งเรียกทีมงานประชุมเมื่อตะกี้นี่เองอะค่ะ ค่ะก็ดูทุกคนเข้าใจดี อ๋อ อาจจะมีบางคนไม่เข้าใจบ้างอ่อนไหวบ้าง แต่คุณหานคงเข้าใจนะคะว่าการบริหารงานหนังสือ มันก็มีเคสแบบนี้ทั้งนั้นแหละค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ คุณเมจิไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ สำหรับมืออาชีพแล้วเนี่ยเรื่องการลาออกนี่เป็นเคสที่แก้ปัญหาได้ง่ายมากค่ะ
คุณเมจิคะ มีโต๊ะทำงานมาส่งค่ะ จะให้ไปไว้ที่ไหนดีคะ
ทำแบบนี้ฉันรับไม่ได้
พี่เนซ่ายังนั่งเป็นบอกอยทั้งคน
กำลังพูดกันเรื่องเมจิอยู่เหรอคะ
ไม่รู้อะไร
ถ้าผมจะชวนคุณวามาช่วยดูแลที่นี่ด้วยกันคุณวาจะว่าไงครับ
ภาพที่ทำว่ามีเยื่อใย ภาพที่ทำอะไรเพื่อฉัน การแสดงว่าห่วงห่วงกัน เธอคิดใช่ไหมว่าฉันคงเชื่อจริงๆในทุกๆถ้อยคำเบื้องหลังแววตาซื่อตรงอ่อนโยนจากเธอฉันรู้ดีหมดแล้ว และไม่เคยคาดคิดมันก็เป็นแค่เพียงภาพลวงหลอกตาที่เธอสร้างขึ้นมาให้ฉันตายใจมันไม่เคยจะเป็นของจริงแค่ลวงแค่หลอกกันไป แค่นั้น